ทำไมมีราคาสูงมากขนาดนี้ เหรียญครุฑทำไมต้องแพง ใครๆก็บอกว่าเป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ต้องปลุกเสก จริงหรือเปล่า คลิปนี้จะเป็นการจัดสามอันดับเหรียญครุฑที่มีการเล่นหากันราคาสูง และเป็นการจัดอันดับเหรียญครุฑที่นักสะสมตามหา ผมจะมาจัดสามอันดับเหรียญครุฑที่มีราคาสูงและหายากที่สุด ก่อนจะไปรับชมมาทำความรู้จักเหรียญครุฑกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญครุฑนั้นผลิตออกมาปีแรกคือปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าแล้วนะครับ และผลิตใช้เป็นปีสุดท้ายคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ มีการปรับปรุงรูปแบบของเหรียญครุฑอยู่สม่ำเสมอ และแต่ละวาระก็ได้รับความนิยมสูง ซึ่งเปลี่ยนไปตามยุคสมัย และเบื้องหลังของเหรียญจะมีรูปแบบครุฑที่ชัดเจนและแตกต่างกัน มีทั้งครุฑตรง ครุฑเฉียง ถึงแม้ว่าเหรียญครุฑจะถูกยกเลิกใช้ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะครับ แต่หลายๆคนก็มีการเก็บเหรียญครุฑเอาไว้ เพราะมีความเชื่อว่าเหรียญครุฑนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณในตัว สมัยก่อน นายพรานที่จะเข้าป่าก็จะพกเหรียญครุฑ เพราะเชื่อว่าป้องกันคุณไสย ป้องกันภูตผีปีศาจและสัตว์ร้ายได้ ป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆ และบางคนก่อนที่จะสร้างบ้านก็นำเหรียญครุฑเอาไว้ใต้หลุมเสาเอก ซึ่งเชื่อว่าป้องกันภูตผีปีศาจได้ดี เอาละครับ ก็เกริ่นกันมามากพอสมควร เราไปจัดอันดับกันเลยนะครับ มาเริ่มจากอันดับที่สามกันเลยนะครับ เป็นเหรียญครุฑกลมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเหรียญครุฑกลมปีนี้คาดว่าจะเป็นเหรียญตัวอย่าง ไม่ทราบจำนวนการผลิตที่ชัดเจนนะครับ ในหนังสือคู่มือบอกเอาไว้ว่าจำนวนการผลิต N ทับ A นั่นก็หมายถึงไม่ทราบจำนวนการผลิตนั่นเองนะครับ มีการพบเจอ สองถึงสาม เหรียญในปัจจุบัน ซึ่งเหรียญครุฑในปีนี้จะมีลักษณะกลมนะครับ เหรียญครุฑปกติปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นจะเป็นเหรียญครุฑแบบเก้าเหลี่ยม ราคาซื้อและขายจึงมีราคาค่อนข้างสูง เพราะคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเหรียญตัวอย่างที่หลุดออกมา ราคาถ้าอยู่ในสภาพที่ผ่านใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท หากเป็นเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านใช้เล่นหากันสูงถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่สอง เป็นเหรียญครุฑเฉียงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญครุฑรูปแบบเดียวกันกับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญครุฑจะมีลักษณะกลม และครุฑจะมีลักษณะเป็นครุฑเฉียง ด้านหน้าจะเหมือนเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทุกอย่าง แต่ที่แตกต่างกันจะอยู่ด้านหลังของเหรียญตรงที่ปีพศนะครับ จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จำนวนการผลิต N ทับ A คือไม่ทราบจำนวนการผลิตที่แน่นอน มีการพบเจอปัจจุบันเพียงแค่เหรียญเดียว และอยู่ที่นักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยที่เป็นวิศวกรนะครับ มีการคาดการณ์ว่าได้นำมาใช้ในปี สองพันห้าร้อย และมีการคาดการณ์ว่าน่าจะนำมาใช้หมุนเวียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพราะว่าเป็นเหรียญรูปแบบใหม่ มาใช้หมุนเวียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่พอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จริงๆ ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่ตั้งเอาไว้ ทำให้เหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไม่ได้ผลิตออกมาใช้ เป็นเพียงแค่เหรียญตัวอย่าง ซึ่งปัจจุบันเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาท ส่วนถ้าเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านใช้ เล่นหากันสูงถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับปิดท้ายกันที่อันดับที่หนึ่ง เป็นเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ รูปแบบจะเป็นเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทุกอย่าง มีความแตกต่างตรงพระเศียรจะเป็นพระเศียรเล็ก เพื่อนๆต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่ เพราะเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นจะมีด้วยกันสองบล็อก ก็คือบล็อกพระเศียรเล็กและบล็อกพระเศียรใหญ่ สำหรับเหรียญครุฑตรงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บอกได้เลยนะครับ ว่าหายากมากๆ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือกันปัจจุบัน ซื้อขายกันไม่ต่ำกว่าเหรียญละ ห้าแสน บาท สำหรับเหรียญใหม่ๆนะครับและทั้งหมดก็เป็น สาม อันดับเหรียญครุฑในสมัยรัชกาลที่เก้าที่มีราคาแพงที่สุด สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามผมรบกวนติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่อง มีกำลังใจในการทำคลิปและให้ข้อมูลต่อไป สวัสดีครับ